สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Farm Together ทู อะไรวะ แอปเปิลแอปเปิลเหรอ โอ้ เดี๋ยวจะแอปเปิลก่อนไปเก็บแอปเปิลก่อนเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนนะ ไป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  เดี๋ยวนี้ตรงนี้ ขอให้เพชรห้าอ่า ไปไป ดอกกุหลาบญี่ปุ่นเนาะ ต้องรออีกเซตหนึ่ง ที่เราเพิ่งซื้อปลูกไปนะคะ เดี๋ยวขับไปเก็บเจ้าไก่อ่ะ โอเคมีปลาด้วย เดี๋ยวลงก่อน โอเค วิ่ง อุ๊ยทำไมกล้วยมันเหลือ เดี๋ยวต่อทางตรงนี้แป๊บนะคะ ไหนก็มาละทำทีเดียว เดี๋ยวเชื่อมไปถึงโน่นเลยเป็นสี่แยกไป นี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาลบทิ้ง ทำเลยอ่ะ มันจะตัดกับไร่ตรงนั้นพอดี อ่าถึงแล้ว แต่มันก็จะเชื่อมตรงนี้ไป แล้วรถออกมาเก็บ ผลไม้แอปเปิ้ล มีอะไรไหมไม่น่าจะมีนะ อ๋อเรายังมีสวนตรงนู้นไง กลับไปดูแป๊บ สวนที่เราซื้อใหม่ ใช้มันปลูก eggplant อ่า เก็บ มันมีฟาร์มไก่ตรงนี้อีกไงคะที่เราเพิ่งซื้อใหม่ เดี๋ยวนะ อ่า เก็บ เข้าทางไหนวะเนี่ย อืม จริงๆเจาะทะลุเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเอาเพิ่มเลยนะ อ่าโอเค อ่าโอเค กดผิด โอเค แล้วก็จะย้าย ไปปีนไหม เออนี่อ่าเป็นการย้ายนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้หนูก็จะเอาทิ้ง อ๋อหนูลืมหนูจะทำประตูทางเข้า แต่ไม่เป็นไร แล้วก็จะเอาไก่เพิ่ม หมูอะไรวะเนี่ย หมูแฮมเชียร์เดี๋ยวไปเลี้ยงตรงนู้น เดี๋ยวขอตังค์เขา อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวไปสร้างบ้านกลับมาได้หรือเปล่า อุ๊ย ปลาโซนนี้ มีปลาการ์ตูนนะคะตรงนี้ อู้ ไม่ถึงบ้านสักที ผลผลิตเยอะ โอเค เดี๋ยวรอดีไซน์แบบว่าเราจะทำอะไรนะ เดี๋ยวขอไป เคลียร์บ้านก่อน มา เออเอาสิ ได้บ้านแล้ว อู้ มันก็ต้องใช้เงินใช่ปะ อ่า เดี๋ยวขอดูของก่อนว่า อ๋อใช้เพชรเหรอ โอ้ อ่า เดี๋ยวเอางี้ เราสะสมเพชรให้ได้สักหลายๆพันก่อนแล้วเราค่อยมาแต่งทีเดียวอย่าง น่าจะดี โอ้มันไม่ได้มีห้องเดียว <laughs> งานช้างเลยจ้า โห คือห้องใหญ่โตมาก แต่ทำไม เขาทำบ้านให้เราดูมันเล็กจังมาดูดิ เข้าไป <laughs> เบลเลอร์บัตเทอร์เลยเฮ้ย อะไรวะ กุหลาบญี่ปุ่นเหมือนยังไม่โตอีกหนูยังเหลืออีกห้าดอก ไม่เป็นไร อันว่าเดี๋ยว บ้านเสร็จละ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน คิว หุ่นไลกาไอฮาโลวีน อันนี้อะไรอ่ะ คาร์เนชั่น โอ้โห แพงมากเอาไว้ก่อน เรามีปลามาเพิ่มใช่ปะ คือตัวนี้แน่ๆเลย ปลาแซลมอนช็อกอายว่ะเฮ้ย อันนี้คืออะไร แตงโม อันนี้คือแตง <laughs> ถามมันต่างกันยังไงวะ เออ โอเค เดี๋ยวไปเลี้ยงไป เอาปลาปล่อยแป๊บ เราจะไปฝั่งนี้นะ โอ้ เหมือนตอนนี้เมื่อกี้หนูเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อ๋อ ณ โซนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเพิ่ม อันนี้ช็อกอายก่อน นิดหน่อย ให้มันพอดี ประมาณนี้ หรือเราจะทำติดไปเลยไหม เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ปลูกอะไรอยู่ละ ทางนี้ สักแปดตัว หกตัว ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้นะคะ สวยดี อืม ใช่ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ใหม่เดี๋ยวก่อน อ่า จริงๆมันได้ตรงนี้อีกแปลงหนึ่งนะ แต่ว่าพอดีอะ ทำเป็นสระเพิ่ม เอาปลาเพิ่ม เอ่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มตรงนี้ ค่อยว่ากัน อ่ะ ประมาณนี้ ไปร้านดีกว่า ไปจ้ะ ขายของแป๊บ นี่ถ้ามีรังก็แสดงว่าเราสามารถขายของได้นะคะ อืม เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน อันนี้เราสามารถไปรับ quest ได้หรือเราค่อยวิ่งไปเดี๋ยวเราเคลียร์ของเราก่อน ขายของแจ้งละ โอ้ขายเยอะมาก บางทีเงินเขาหมดต้องรอเขา restock แป๊บนึง วิ่งลงไปก่อน เขาอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเราไปดูเครื่องหมายตกใจกัน แค่ป้าหนูวิ่งมาถูกป่ะ ไม่ใช่เหรอเฮ้ยไปทางนู้น แมปมันงงหรือเรายังไงวะ เดี๋ยวนะเราวิ่งมาถูกเลย ไม่ใช่วิ่งไปทางโน้น จะเจอไหมเนี่ยกู อ๋อเจอแล้วเจอแล้ววิ่งอยู่นั่น ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่วิ่งหนีว่ะ อย่าวิ่ง เอาละฮะวันนี้พวกเราทำพริกหยวกยัดไส้กินกันหลายแต่ว่าพริกหยวกเหลือแล้วนะ อ๋อมีสิ ดีนะยังมีเหลือห้าอัน อีกคนนึงอยู่ไหน โอเคเราเลี้ยวซอยนี้ขึ้นไปเนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่นเจอละ ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ฮัลโหล อาหารเช้าชื่อน้ำหนึ่งใช่ไหม เราจะน้ำผึ้งไหนมา ไม่มีไง น้ำผึ้งว่ามี กลับได้เลย โอเคเป็นความเรียบร้อยของฟาร์มนิดนึง ผักกาดหอมนะคะ ตรงนี้ที่ดินนี้มันว่าง ปลูกอะไรดีเอ่ย เอ่อปลูก เมลอน แตงโมอ่ะ อุ๊ย แตงโมทำให้เงินดิฉันหมดว่ะ แพงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวปลูกผักกาดหอมทำเงินแป๊บ โอ้ย เดี๋ยวพอผักกาดหอมทำเงินเสร็จจะปลูกข้าวโพด อัน เอ๊ะเดี๋ยวย้ายนะคะ ย้ายดอกไม้ทุกอย่างมาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขยายฟาร์มใหม่ เดี๋ยวก็เพิ่งรู้ว่ารถนี้มันย้ายของได้ <laughs> เออ เดี๋ยวจัดสวนใหม่นะคะ ก็ไม่เป็นไร เพิ่งรู้ไง ย้ายเป็นแผงก็ได้ นั่งย้ายทีละอันทีละอันแบบเฮ้ย โอเค เมื่อกี้หมิวซื้อที่เพิ่มไปนะคะ ฝั่งโน้น เพื่อขยายเอ่อใดๆ แล้วก็ ปลูกให้เป็นโซนไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจัดโซน ก็เอาในฟาร์มเราให้แบบว่าพอดีก่อน เมื่อกี้มีเงินอยู่แสนสามตอนนี้เหลือสี่หมื่นเพราะจัดโซนไปแล้วก็ซื้อของไป เอ่อ แบ่งโซนๆฮะ ว่าจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะปลูกอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพรวนดินไปก่อน นี่ เดี๋ยวคิดเลยแล้วกันว่าจะปลูกอะไร เอ่อ ข้างๆบ้านขอเป็นอะไรที่ทำเงินเนาะ หนูขอเป็นมะเขือเทศฮะ แล้วก็มีโซนฟักทอง มีโซนมันนะคะ มันมันฝรั่ง แล้วก็มันม่วง เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็โซนเมลอน พูดชื่อนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ทุกอย่าง เปิดเข้ามานี่เงินจะเฟื่องฟูมากนะคะ สักแป๊บ เงินหมดนะคะ <laughs> เงินเติบแหละ เราก็ซื้อทุกอย่างเดี๋ยวพาไปดู เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวหนูปลูก ปลูกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหนูนี่ เพื่อจะเอาไว้ทำเงินฮะ เอ่อ เดี๋ยวขอดูก่อนอะไรที่มัน ได้หลายเท่า คือผักกาดอะ ถ้าไม่ติดว่ารดน้ำเยอะนะ มันจะดีมากเลย โคตรขี้เกียจเลยว่ะ ไปไป นี่ไม่ได้แวะเก็บตังค์เลย พอเงินเยอะก็ต้องมาเก็บเลย ธรรมดาแหละ เดี๋ยวนะ อันนี้ปลูกผักกาดไปก่อนเนาะ อ่า ก็รีบเมื่อไหร่ก็ขาย จะปลูกให้มันโตๆไปละ อ่า แล้วก็ โซนนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะหนูยังคิดไม่ออกหนูจะปลูกอะไรตอนแรกหนูจะปลูกแตงกวาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันยังไม่ใช่ฤดูของแตงกวาไงคะ ก็เอาเป็นแครอทนะ หรือไม่ก็เป็นพวกข้าวสาลี ถึงมันจะได้ตังค์น้อยแต่ก็ ตอนนี้เป็นข้าวโพดข้าวสาลีดีกว่า ปลูกไว้เผื่อมี quest นะคะ เราก็จะได้มาเก็บแล้วก็ทำ quest เดี๋ยวหนูจะไปย้ายสวนนะคะเอาให้เป็นกิจลักษณะ ส่วนผลไม้รากไม้เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันจะหมด เออนี่ ขี่ไปตรงเอาน้ำมันนิดนึง เติมให้เต็ม ลืมเก็บยังไม่ได้เข้าตกแต่งบ้านเลยใช้เพชรซื้อที่ไปละ นี่นี่อ่ะพาไปดูสวนมันฮะ อันนี้เป็นสวนมันไอ้ที่ที่เราซื้อไว้นะคะเมื่อ อี พี ก่อนๆแล้วก็ อันนี้เป็นมันปกติมันฝรั่งปกติ ปลูกไว้ก็ไม่ได้แบบว่ามาคอยเก็บเกี่ยวตลอดก็คือถ้ามี quest เมื่อไหร่เราก็เก็บเมื่อนั้น หรือไม่จำเป็นต้องใช้เงินอะไรเงี้ย อันนี้เป็นมันมันสีแดง โอเค เดี๋ยวหนูจะย้ายฟาร์มไก่ไปอยู่ด้วยกันหมดเลย แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นตรงไหน หรือตรงนี้ดีวะ เนาะย้ายเป็นโซนๆตรงนี้เลย เดี๋ยวเก็บผักก่อน ตรงนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวหนูเอาต้นกล้วยไว้ที่เดียวกันก่อน เวลาเก็บมันจะได้ง่ายๆ เราต้องหาที่จัดฟาร์มดีๆอ่ะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปย้ายฟาร์มไก่ตรงนั้นมาตรงนั้นจะได้เอาไว้ปลูก ผักเนาะ เออ เดี๋ยวนะ ย้ายให้เต็มโซนตรงนี้เลย อ่า เอ้ยที่มันง่ายขนาดนี้ทำไปนานแล้วฮะแล้วเดี๋ยวจะย้ายบ่อปลามาอยู่โซนเดียวกันหมดเลย ดีปะ เฮ้ย ย้ายฮะทำงานหามรุ่งหามค่ำ มันชีวิตจริงเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่มีตังค์ เดี๋ยวดูฉันดิ อ่ะ ยังเหลืออีกถ้าเป็นปลาปลานี่คือมันยังวางไม่หมดนะ อ่า วางให้เต็มบล็อกดีกว่าเดี๋ยวว่า เดี๋ยวโซนนี้ก็เอาไว้ปลูกผักอะไรให้เป็นโซน แล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาพวกปลาไว้ตรงไหน หรือจะไปโซนนู้นโซนเดียวไป ดีไหม ปลามันย้ายได้ปะวะ เต็มเดี๋ยวหนูไปขายของแป๊บ เธอดูหนาวช่างผ่านไปยาว ไปเร็วไม่ใช่ยาว เธอมีเครื่องหมายไหม อ๋อไม่มี เผื่อมี quest นะจะได้เอาเงินเอาของไปทำ quest ก่อนนะคะ โอเคไหม หนูจะขายไม่หมดนะเผื่อแบบ เอาติดไว้ ลา สินค้าที่ร้านเอ้ยเงินหมดเดี๋ยวรอรอมันรีแป๊บ เนี่ยสองร้านเนี่ยเดี๋ยวรอรีแป๊บ น่าจะประมาณสิบแปดวิเองนะคะเดี๋ยวรอรี เอาเงินแบบ ร้านนี้เก็บไว้งั้นละข้าวเอาไปให้อาหารพวกสัตว์ เลี้ยงที่บ้านนะ ขายนี่อะไรกระเทียมปะ เงินหมดมาละมาละเติมละเติมเงินละ เออ เงินมันน้อยดูดิ เราต้องเอาแบบว่า นี่ มันเยอะๆนะ สี่ห้า เงินเขาไม่พอนะ หรือไม่เราก็ปรับเปลี่ยนเป็นคูณหนึ่งอะ เงินตรงนี้เขามีแค่ห้าไง เราจะเก็บพวกแอปเปิลเยอะก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวรอเขารีแป๊บเลมอนเลมอนเมลอนเมลอน เอ ไปดูดอกไม้แป๊บ ขายไป คอมมิชชั่น อ่ะขายนี่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละแต่เขาก็เติมแล้วเงินอ่ะโอ้โหเติมทีละห้าชีวิตหัวจะปวด เดี๋ยวเก็บแล้วมันเต็มไง มันก็จะสูญเปล่ามันจะได้แค่เงินกับ อี เอ็กซ์ พี ไง แรกๆไม่รู้ตะบี้ตะบันเก็บจ้ะ กลับมาเคลียร์ที่ร้านไอ้ที่ฟาร์มต่อ อากาศหอมต้องการน้ำแป๊บนึงนะเก็บของแป๊บ อ๋อไอที่สปริงเกิลไม่ work นะคะ มันได้แค่บล็อกเดียว แล้วมันต้องใช้ไอตัวสีชมพูชมพูป้ายเยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้ก่อนในอนาคตถ้าเราปั๊มได้มันก็จะดีมาก เราไม่ต้องลดเองจะดี เราไปย้ายไอ้นั่นก่อน ฟาร์มไก่ ถ้าไม่ลดน้ำผลผลิตก็ไม่ได้อีก เออเหมือนมาเอาน้ำมันไว้ตรงนี้เมื่อกี้ทำงานอยู่ตรงนี้น้ำมันหมดโคตรบ่อยแล้วเดินไกลนะคะ